ศาลสั่งจำคุกดีเจมะตูม 1 เดือน รอลงอาญา 1 ปี คดีจัดปาร์ตี้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน โดยคดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพว่ากระทำโดยรู้สำนึกในการกระทำแต่ขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในการป้องกันและควบคุมมิให้โรคระบาดแพร่ออกไปในวงกว้าง ซึ่งหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดของจำเลยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสิ้น 9 คน รวมทั้งตัวจำเลยด้วย ขณะผู้สอบสวนโรคสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครจึงขอให้ศาลลงโทษจำเลยสถานหนัก โดยในชั้นสอบสวนจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาศาลได้สั่งจำคุกดีเจมะตูม 2 เดือน ปรับ 20,000 บาท คดีจัดปาร์ตี้วันเกิดละเมิดพรกฉุกเฉิน แต่สารภาพลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก 1 ปี ปรับ 10,000 บาท รอลงอาญา 1 ปี ต้องรายงานตัว 3 เดือนครั้ง